สวัสดีค่ะ พบกับปิกกี้มิซูนะคะ ที่ปรึกษาการขายสุทรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์ของเรานี่เองนะคะ วันนี้นะคะปิกจะมาบอกเจ้าตัว Xpander เอช อี วี รุ่นใหม่นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ราคาเปิดตัวมาอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาทนะคะสำหรับในรุ่นของคอร์สในส่วนของ จี ที เก้าแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ เป็นรุ่น เอช อี วี นะคะ ราคานี้เราจะยันไปถึงวันที่ เจ็ด เมษายนนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ในส่วนของรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับมอเตอร์ใหม่นะคะ เป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ แรงม้าของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก นะคะ ในส่วนของแรงบิดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบห้า นิวตันเมตรนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะอยู่ที่ เก้าสิบห้า แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นิวตันเมตรนะคะสำหรับรุ่นนี้บอกเลยนะคะ ว่าใช้ทั้งมอเตอร์แล้วก็เป็นแบบเครื่องยนต์ให้ด้วยนะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจที่อยากจะมาออกรถหรือจะมาดูรถ เอช อี วี นะคะสำหรับรุ่นนี้บอกได้เลยว่าซื้อไปยังไงก็คุ้มนะคะ ในส่วนของโปรโมชั่นนะคะปิ๊กบอกได้เลยว่าโปรโมชั่นสำหรับรุ่นนี้อยู่ที่โปรใช้เงินดาวน์เพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ จบครบครบชุดแต่งนะคะ เราให้ฟรีไปเลยค่ะ ชุดแต่งแบบรอบคันยาวๆกันไปเลยนะคะ ในส่วนรุ่นนี้ที่สำคัญนะคะ เรารับประกันคุณภาพมอเตอร์ให้นะคะ แบตเตอรี่ สิบ ปีนะคะ ยาวนานไม่จำกัดระยะทางนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อมาได้เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ หก สี่ หนึ่ง แปด สอง สี่ นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.